นี่นะคะบอนสีของเรานะคะ แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์นะคะ มีใบที่ใหญ่สมบูรณ์สวยสีสดเลยนะคะเพื่อนบอนสีที่สมบูรณ์นะคะ จะไม่มีโรคนะคะ แล้วก็ใบไม่ค่อยทิ้งนะคะเพื่อนดูสังเกตดูนะคะ จะมีแบบว่าพุ่มใหญ่ๆใบโตๆสีสดๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าบอนสีนะคะของเพื่อนๆท่านใดนะคะ เกิดอาการทิ้งใบนะคะ ใบเหลืองหรือว่าดูแล้วจะไม่รอดนะคะ ก็สามารถรื้อดินดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเจอปัญหาอยู่หนึ่งต้นคันเพื่อนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาดูบอนกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ จะพามาดูปัญหาที่เกิดกับบอนสีของเรานะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะปลาบูทองนะคะ ไป ก็สังเกตดูนะคะ ว่าใบนางเหลือหนึ่งใบนะคะ เราก็เลยทำการรื้อรากดูค่ะ ค่ะเมื่อเรารื้อรากดูนะคะรื้อดินดูนะคะ ก็พบปัญหานะคะ บอนสีของเรานะคะ เกิดปัญหารากเน่านะคะ แล้วก็หัวเริ่มมีอาการฝ่อเล็กน้อยนะคะ ช่วงก้นเขานะคะนี่ รากมีประมาณสองเส้นนะคะ แล้วก็ส่วนรากอื่นๆนะคะ มีการเน่าไปแล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดนะคะก็คือ ดินที่เราปลูกนะคะ นี่อันนี้ไปอยู่ที่ติดกับน้ำเกินไปนะคะ จะเป็นกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ แต่ว่าน้ำนะคะนี่จุ่มมาประมาณครึ่งกระถางได้เลยนะคะ ตรงนี้เรามองไม่เห็นนะคะ ไปอยู่ในซอกต้นไม้ใหญ่ทิ้งนะคะ ก็ดินนะคะก็มีลักษณะที่มัน หนึบด้วยนะคะนี่ ส่วนกระถางนะคะ ก็แช่อยู่ในน้ำนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจากกระถางและก็ดินแล้วค่ะเพื่อนก็ส่งผลทำให้บอนสีของเรานะคะ เกิดอาการรากเน่าแบบนี้นะคะเพื่อนนี่หัวก็เน่านะคะ วิธีแก้ไขก็คือเรารื้อดินขึ้นมาเลยนะคะรื้อหัวขึ้นมาดูนะคะ ส่วนไหนที่มีอาการเน่านะคะ เราสามารถ ปาดทิ้งไปได้เลยนะคะ ส่วนรากก็ตัดทิ้งไปให้หมดเลยค่ะเพื่อน ให้นางสร้างรากใหม่นะคะ รากไม่เอาเลยสักเส้นนะคะเพื่อน ตัดทิ้งให้หมดเลย นะคะ หลังจากที่เราตัดรากนะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่เกิดอาการเน่าแบบนี้นะคะ ออกทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะทำการปลูกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะตัดจอมออกนะคะ ให้นางแตกใหม่ได้ดีกว่านี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะตัดจอมช่วงนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลย นี่นะคะ เมื่อเราตัด หัวแล้วก็จอมแยกออกจากกันนะคะ เพื่อนๆนำตัวนี้นะคะ ไปปลูกได้เลยนะคะ เพื่อนๆทาปูนแดงสักหน่อยก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเสียได้นะคะ ก็นำไปแช่น้ำนะคะ เพื่อนๆนำไปแช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ รากนางจะอ่อนนะคะ เหมือนตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นจอมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นจอมนี่เห็นไหม ตัดจอมนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำ น้ำอะไรก็ได้น้ำสะอาดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไปใส่น้ำยาเร่งรากได้นะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ รากจะออกแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็นำไปปลูกได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ นี่คือจอมนะคะนี่ อันนี้ก็คือจอมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปแช่น้ำนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกนะคะเพื่อนปลูกโดยการฝังดินไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะใช้เป็นดินกระปูเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราไม่ทา ปูนแดงนะคะ ฝังไปได้เลย ใส่ดินบริเวณข้างๆหัวนะคะเพื่อน ไม่ต้องฝังลึกนะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำนะคะ หัวเขาเขาจะโผล่ขึ้นมาเองนะคะ การรื้อดินขึ้นมาดูนะคะ เพื่อนๆก็ต้องสังเกตดูนะคะ ว่าบอนสีของเรานะคะ เกิดความผิดปกติหรือเปล่า ทำไมเหลือใบสองใบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าดินนะคะที่เราปลูกมีความฉ่ำเกินไปไหม ถ้าเป็นดินที่ค่อนข้างเหนียวนะคะ ก็รื้อขึ้นมาดูได้เลยนะคะ ถ้าเจอรากเน่านะคะ ก็สามารถตัดได้เลยค่ะเพื่อน ก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยค่ะนี่นะคะ จากที่เราไปรดน้ำมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าหัวนางนะคะ เริ่มลอยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปใช้ดินหมกก็ได้นะคะเพื่อน หรือถ้าเราจะใช้ดินโรยปิดหน้าของเขาสักหน่อยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องฝังลึกนะคะเพื่อน แล้วก็ไปตั้งในที่ร่มปกตินะคะ ไม่ต้องใช้ถาดรองน้ำนะคะเพื่อน เพราะว่าตัวนี้นะคะ หัวเขาเริ่มมีอาการเน่ารากเน่านะคะ เราไม่ควรที่จะใช้ถาดรองหรือว่ารดน้ำมากเกินไปค่ะทุกคน นี่เราไปตั้งในที่ร่มได้เลยนะคะ ส่วนยอดจอมเมื่อกี้นะคะ นี่อันนี้นะคะ ปลาบู่ทองเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราตัดมาแล้วนะคะ ส่วนยอดจอมอันนี้นะคะ มาแช่น้ำไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ รากจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนนำไปปลูกได้เลยนะคะเพื่อนอันนี้นี่คือส่วนยอดจอมนะคะ ไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะฝังดินเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าทำวิธีนี้นะคะ จะรากออกได้เร็วที่สุดค่ะเพื่อนนี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็นำเคล็ดลับดีๆนะคะ กับการชำยอด หัวจอมนะคะ แล้วก็การสังเกตดูบอนสีของเรานะคะ ถ้าเหลือ หนึ่งถึงสอง ใบแล้วอาการเริ่มไม่ค่อยดีนะคะ ดูว่ากระถางของเรานะคะ หรือดินที่เราปลูกฉ่ำเกินไป หรือว่าแฉะเกินไปก็สามารถรื้อดินขึ้นมาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ กระถางที่เราปลูกอันนี้นะคะ มันดินมันฉ่ำเกินไปนะคะเพื่อน ดินมันค่อนข้างฉ่ำแล้วก็กระถางนะคะนี่ แช่อยู่ในน้ำประมาณนี้เลยนะคะ ก็ทำให้ดินนะคะ มันหนึบมันฉ่ำเกินไปนะคะเพื่อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ